กรรมการดูใครกระดุกกระดิกใครกระดุกกระดิกกรรมการดูเอา ใครกระดุกกระดิกตัดออกเลยกรรมการเราไม่ยกเว้น เราไม่ยกเว้น อ้าว กรรมการเราต้องแข่งนะ กรรมการดูกรรมการดูใครขยับตายตาย ระวังนะกรรมการดูกรรมการดูกรรมการ ไปไปไป ไปพี่ปุ้งไป อ้าวทิพย์ตาย
หมดแล้วค่ะสีฟ้าจะหมดแล้ว
อ้าวเหลือกี่คนเหลือกี่คนสีฟ้าเหลือ2 คนอีกคนจะถึงแล้วอีกคนอยู่ไกลไกล
นั่นนะคะ
สีฟ้ารอดหนึ่งคนอ้าวนู่นตาย ตายขยับไว้ขยับไว้ ขยับเอาตายนี่ตายกรรมการดูด้วยกรรมการ เอาลงพื้นตายเลยตอนนี้เหลือกี่คน เหลือเวลาอีก2 นาที เอ้า อยู่แล้วอยู่แล้วหยุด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 นิ่งนะนิ่งนะนิ่งนิ่ง เอาไหวไหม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 ไม่ได้เลยตายแล้วโดนตายแล้วนี่ตายแล้ว เอาไปด้วยโอ้ เอ้า อ้าวโห จะถึงอยู่แล้วโฟกัสออก ออก เอาแล้ว เหลือเวลา1 นาทีนะเหลือเวลา1 นาที ห้ามยอมแหนวห้ามเอ็นเอียง เหลือเวลา1 นาทีนะ
ช้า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 ๆเยี่ยมเยี่ยม
1 นาทีสุดท้ายนะ โอเคแล้ว